สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แพทมีคลิปวิดีโอใหม่มาฝากทุกคนกันนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็มาเปิดคลิปในรถกันเลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยแพทจะพาทุกคนไปชมคอนโดนะคะ เป็นคอนโดใหม่ล่าสุดในย่านศาลายาเลย คือวันนี้ขอปลอมตัวเป็นพี่บูมทลิตนิดนึงนะคะ จะพาทุกคนไปแบบ ไปดูคอนโดใหม่ใกล้ศาลายาว่าแบบมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้แบบมันพัฒนาสวยงามไปขนาดไหนแล้วนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาเยี่ยมบ้านเก่านิดนึงนะคะ ตั้งแต่จบมาก็คือแทบไม่ได้มาที่นี่เลย แต่วันนี้ก็เป็นคลิปแบบพิเศษมากๆ จะพาทุกคนมาแบบมาดูกันว่ามีคอนโดใหม่แถวนี้นะคะ ก็เผื่อน้องๆคนไหนนะคะ ที่แบบกำลังจะเข้ามหิดลอยากหาที่พักนะคะ ก็มาดูคลิปนี้กันได้เผื่อเป็นไอเดียในการแบบหาที่พักหาคอนโดในการอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงศาลายากันแล้วนะทุกคนที่ที่เราคุ้นเคยนะคะ หน้ามอก็คือคอนโด KAVE Salaya เนี่ย เราก็เลี้ยวซ้ายไป นี่นี่นี่เขามีแบบป้ายโปรโมทแล้ว เดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ถึงแล้วนะคะทุกคน สำนักงานขาย KAVE Salaya อยู่แบบใกล้มหาลัยมาก ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน sales gallery ของ KAVE Salaya แล้วนะคะ แล้วก็ข้างหลังแพทตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นโมเดลของตึกที่กำลังจะสร้างเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูกันว่าแบบมันมีตึกอะไรบ้าง แล้วก็ในแต่ละตึกอะมี facility อะไรบ้าง อันนี้นะคะตัวตึกเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตึกด้วยกันก็คือตึก A B C นะคะ ซึ่งแต่ละตึกเขาก็จะมี facility ที่แบบครบมากๆ แต่ว่ามีฟังก์ชันที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าทุกคนที่แบบเข้ามาอยู่ใน KAVE Salaya เนี่ยสามารถใช้ facility ทั้งหมดที่อยู่แบบแต่ละตึกได้เลย สำหรับตึกแรกจะเน้นในเรื่องของ learning นะคะก็จะมี meeting lounge นะคะ learning hub แล้วก็จะมีตัว rooftop ด้วยนะทุกคน ซึ่งตัว rooftop เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบพิเศษมากๆ ไม่มีคอนโดไหนในศาลายานะตอนนี้ที่แบบมี rooftop อะมีจุดชมวิว มีตัวที่ดูหนังแบบข้างบนแบบ outdoor ด้วยนะคะ ตึก B เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ rest and relax นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีในส่วนของห้องเกมนะคะ มีห้อง VR ห้องบอร์ดเกมนะคะ ก็จะมีในส่วนของ theater นะคะ เป็น KAVE Theater ที่อยู่แบบ indoor เหมือนโรงหนังเลยทุกคน ก็ที่สำคัญก็จะมีห้อง ซ้อมดนตรีด้วยนะคะดุริยางคศิลป์อะไรเงี้ยก็คือสามารถมา book ห้องเพื่อใช้ห้องตัวแบบห้องซ้อมดนตรีตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนของตึก C นะคะเขาก็มาในธีมของ Active นะเขาก็จะมีในส่วนของพวกฟิตเนสนะคะ การออกกำลังกายต่างๆ รวมอยู่ในตึกนี้นะคะ มีสระว่ายน้ำนะคะ มี co-cooking space ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบเอ้ยอยากทำอาหารกับเพื่อนนะคะ ก็สามารถ book ตัว co-cooking space เนี่ยเข้าไปทำอาหารกันได้เลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะสำหรับใครที่แบบไม่ว่าจะอยู่ตึก A B หรือ C เนี่ยก็สามารถใช้ตัว Facility ได้ครบของทั้ง 3 ตึกเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยฉันอยู่ตึก A ใช้ได้แค่ตึก A อะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้ครบเลย เรียกได้ว่าเต็มที่มากคือครบจบในที่เดียวมากๆทุกคนคืออยู่คอนโดนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วนะ คือ Facility ถึง 32 อย่างกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวแพทจะพาไปดูห้องตัวอย่างนะคะ ทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะคะ ที่เขามีโชว์อยู่นะตอนนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว KAVE Salaya เนี่ยเขามีห้องทั้งหมด 8 แบบหลักๆด้วยกันค่ะ โดยที่เราจะมาเริ่มจากห้องแรกกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งห้องแรกเป็นห้องที่แบบไฮไลท์ของ KAVE Salaya มากๆ ชื่อห้องว่า Vertical Suite นะคะ ซึ่งเขาจะเป็นห้องแบบ 2 ชั้น เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ พอเราเดินเข้ามานะคะ ฝั่งซ้ายเราก็จะเจอกับโซนครัวที่แบบมีเคาน์เตอร์มีอะไรแบบให้เรียบร้อยนะคะ มี sink ซึ่งตัวที่สำคัญมากๆสำหรับตัวห้องทั้งหมดของ KAVE Salaya เลยเนี่ยคือเขามีตัวฟังก์ชัน Nasket นะคะทุกคนอาจจะแบบเอ้ยสงสัยว่า Nasket คืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆ ตัว Nasket เนี่ยคือเขาจะเป็นเหมือนแบบตัวโปรแกรมเหมือนจอคล้ายๆ iPad อย่างเงี้ยคือที่สามารถแบบทำได้หลายสิ่งหลายอย่างมาก ไม่ว่าเราจะแบบอยากสั่งของจาก Big C หรือว่าแบบ Home Service ต่างๆ อย่างเช่น พวกแม่บ้านทำความสะอาดนะคะ หรือว่าแบบหาช่างมาซ่อมนู่นซ่อมนี่นะคะ คือเขาก็มีแบบบริการที่เราสามารถกดเลือกได้เผื่อที่แบบเราอยากใช้บริการ หรือว่าเราอยากสั่ง Food Delivery อะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถแบบสั่งในนี้ได้เลย ซึ่งอันนี้ก็คือแบบสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นแบบดู YouTube ก็ได้ ซึ่งตัวโครงการเนี่ยค่ะเขาก็มีลำโพงนะที่แบบเซตอยู่ในห้องด้วย ซึ่งสามารถทำให้เราแบบฟังเพลงหรือว่าดู YouTube ดูหนังอะไรเงี้ยแล้วแบบมีเสียงออกไปในห้องได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันแบบพิเศษมากๆที่เขาให้มากับทุกๆห้องที่อยู่ในโครงการนี้เลยนะคะน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำเขาก็มีการตกแต่งที่แบบมินิมอลมากๆทุกคนคือแบบสวยมากเหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะเขาก็จะมีแบบ sink ให้แล้วก็มีตัว shower box ให้นะคะ ซึ่งก็สามารถแบบอาบน้ำได้ไม่แคบเกินไปนะแล้วก็จะมีตัวชักโครกตรงนี้นะคะ ก็ค่อนข้าง simple สำหรับตัวห้องน้ำตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าแบบมีความกว้างขวางมากทุกคนก็คือเนี่ยเข้ามามันก็จะแบบโซนที่แบบไว้ตั้งโซฟา มี ที่วางทีวีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่ไว้สามารถใช้นั่งกินข้าวได้หรือว่านั่งทำงานได้นะคะ เป็นเหมือนบาร์แบบเล็กๆอะไรเงี้ย คือแบบมันแต่งห้องแบบได้น่ารักมากๆ แล้วก็มองไปเป็นวิวด้านนอกนะคะ ซึ่งสำหรับห้อง vertical suite ตัวนี้นะคะ เขาจะมีแค่เฉพาะชั้น 7 เท่านั้นนะทุกคน ก็คือแบบมันจะเป็นห้องที่เหมือนเป็น 2 ชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 7 เนี่ยเท่านั้น แล้วก็เวลามองออกไปจะแบบเห็นวิวที่แบบโล่งโปร่งสบายมากๆ ในส่วนของระเบียงนะคะ เขาก็จะมีแบบพื้นที่ตรงนี้นะที่แบบสามารถวางแบบเครื่องซักผ้าหรือว่าออกไปนั่งแบบชมวิวด้านนอกได้เหมือนกัน เราไปดูที่ชั้น 2 กันนะคะ ก็คือความพิเศษของห้องนี้คืออยู่ที่ข้างบนเลย ส่วนของชั้น 2 นะคะ ก็จะเป็นในโซนของแบบการนอนแบบว่าเตียงใด ๆนะคะ ดูแบบน่านอนมากเลยตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้คือจะเป็นเหมือนซอกที่แบบเอาไว้ใส่เตียงส่วนข้างๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าที่แบบเป็นบานสไลด์แบบนี้นะคะ ซึ่งสำหรับห้องของ KAVE Salaya เนี่ยเขาก็มากันแบบ fully furnished เลย คือเขาจะมีแบบตัวเฟอร์นิเจอร์ที่แบบพวก built in อะไรอย่างเงี้ยมาให้แบบว่าตามแบบคล้ายๆห้องตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นตู้เสื้อผ้านี้เขาก็จะมีให้เหมือนกัน เกิดใครกำลังแบบสนใจห้อง feel แบบว่า vertical suite แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าที่ KAVE Salaya เนี่ยเป็นแบบที่เดียวนะตอนนี้เลยนะคะ ที่มีห้องลักษณะแบบนี้บอกเลยว่าแบบน่าอยู่มากๆ แล้วก็ราคาแบบไม่ได้แพงมากด้วยนะคะ ก็ลองมาแบบสอบถามเพิ่มเติมกับทางเซลล์ได้นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องถัดไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ move on มาถึงห้องที่2แล้วนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็เป็นห้องที่แบบแพทดูแล้วชอบมากๆอีกห้องหนึ่งเหมือนกัน ก็คือเป็นห้อง one bedroom extra นะคะ ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ 25 ตารางเมตรนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ สำหรับตัวห้องนี้นะคะ พอเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีตัวแปลนห้องที่คล้ายๆตัว vertical suite เลยก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นตัวครัวนะคะที่มีแบบมีซิงค์มีที่ทำอาหารนิดหน่อยอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัว nasket เหมือนกัน ก็คือตัว nasket เขาจะมีให้ทุกๆห้องเลย แล้วก็ในส่วนของฝั่งขวานะคะพอเราเดินมาเราก็จะเจอกับห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำอันนี้นะคะ ก็ลักษณะคล้ายกับตัว vertical suite เลยแต่ว่าจะมีขนาดที่แพทรู้สึกว่ามันกว้างกว่านิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ข้อพิเศษเนี่ยคือห้องน้ำสามารถเข้าได้จาก 2 ช่องทางเลยก็คือช่องทางแรกเนี่ยสามารถเข้าจากห้องนอนได้สมมติว่าเอ้ยเรานอนอยู่แบบอยากเข้าห้องน้ำก็สามารถเข้าได้หรือว่าเรานั่งอยู่ห้องนั่งเล่นนะคะ อยากเข้าห้องน้ำเนี่ยก็สามารถเข้าได้เหมือนกัน คือมันสามารถเข้าได้ทั้งสองทางเลยนะคะด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่น ความพิเศษของห้องนี้นะคะ คือเขามีความแบบแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนมากๆ ก็คือมันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบอาจจะอยู่2คน หรือว่าต้องการความเป็นส่วนตัวความ privacy นิดนึงนะคะ ก็เขาจะแบ่งแบบเป็นสัดส่วนมากคือจะเป็นโซนห้องรับแขกแล้วก็โซนห้องนอนนะคะ มีประตูแบบเป็นประตูทึบเลย ซึ่งในส่วนของห้องรับแขกนะคะก็จะมีโซนที่แบบเป็นโซฟาสามารถแบบนั่งชิลได้นะคะ แล้วก็มีโซนตรงนี้นะคะ ที่เอาไว้วางของหรือว่าแขวนทีวีก็ได้นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือข้างนอกเนี่ยก็คือเอาไว้แบบเป็นระเบียงได้แบบใส่วางเครื่องซักผ้าหรือว่า วางต้นไม้ที่นั่งเล่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ พอเราเข้ามาในส่วนของโซนห้องนอนเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างกว้างอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็คือแบบ มันแบบสามารถวางเตียงใหญ่ได้เลยนะคะข้างๆก็จะเป็นในโซนของโต๊ะทำงานนะคะ ซึ่งเขาก็แบบมีจัดเป็นสัดส่วนมาให้ แล้วก็มีชั้นนะคะ เอาไว้วางของได้แบบค่อนข้างสะดวกเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้าที่แบบเป็นบานสไลด์อย่างนี้เนาะ เพราะมันก็เลยจะแบบไม่กินที่นะคะ เพราะถ้าเกิดเป็นบานเปิดเนี่ยมันก็จะแบบมีความกินที่นิดนึง ข้อพิเศษอีกอย่างหนึงนะคะของห้องใน KAVE Salaya เนี่ยคือเขาจะมีโซนที่เป็น built-in ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ อย่างเช่นตู้ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นตู้ built-in ที่เขาแบบบิวมาให้เลย เราไม่ต้องมาไปนั่งหาเฟอร์นิเจอร์ที่แบบไซส์พอดีกันหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยและอีกอย่างหนึ่งที่แบบแพทชอบมากๆเกี่ยวกับตู้ตัวนี้ก็คือเขามีกระจกที่แบบเป็นกระจกใหญ่เลย เป็นกระจกเต็มตัวที่เราสามารถส่องได้แบบเป็นการเช็คความเรียบร้อยแบบ step สุดท้ายก่อนที่จะออกจากห้องนะคะสำหรับข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของห้องใน KAVE Salaya เนี่ยคือตัว digital door lock ตัวนี้ ซึ่งแบบแพทฟังเซลล์พูดคือแบบว้าวมากๆ คือเขาสามารถเปิดประตูได้ทั้งหมด 5 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือการใช้แบบ fingerprint นะคะ ก็คือลายนิ้วมือของเราเนี่ยกดลงไปตรงนี้ก็คือสามารถเปิดห้องได้เลย อย่างที่ 2 ก็คือเป็นโค้ดนะคะ ซึ่งเราสามารถเซตโค้ดได้ว่าแบบจะใช้แบบโค้ดอะไรยังไงนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือคีย์การ์ดแตะแบบปกติเนาะ ส่วนอย่างที่ 4 ก็คือจะเป็น wristband นะคะ ซึ่งเขาก็จะมี wristband ให้สำหรับเวลาเราไปแบบว่ายน้ำหรือว่าไปแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยไม่อยากพกคีย์การ์ดเราก็สามารถใช้ wristband ที่เขามีให้เนี่ยแตะตรงนี้ได้เลยนะคะ และส่วนอย่างสุดท้ายที่ค่อนข้างแบบ work มากๆก็คือความ manual นั่นแหละ ก็คือจะมีตัวกุญแจด้านล่างนะคะ สามารถแบบไขแบบ manual ได้เลยในกรณีที่มันแบตหมดหรือว่ามันเสียอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังสามารถเข้าห้องได้อยู่สำหรับบางคอนโดหรือว่าบางโครงการเนี่ยเขาจะไม่ได้มีฟังก์ชันตัวกุญแจแบบนี้ ก็คือถ้ามันถ่านหมดหรือมันเสียเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเข้าห้องได้เนาะก็ความ manual มันก็แบบสามารถช่วยชีวิตเราได้เหมือนกันนะคะและที่สำคัญอีกอย่างนึงนะคะ ก็คือเขามีรหัสชั่วคราวด้วยคือสมมุติว่าในกรณีที่เราไม่อยู่ห้องแล้วแบบมีแม่บ้านหรือว่ามีช่างมาทำในห้องเราเนี่ยเราสามารถ unlock ประตูจากแอปในโทรศัพท์มือถือได้ก็คือเราก็โหลดแอปมาแล้วทีนี้เนี่ยตัวแอปเขาจะ gen รหัสที่เป็นรหัสเหมือนแบบคล้ายๆ OTP เนาะก็สามารถเอาไปบอกแบบคนที่จะเข้าห้องเราได้แล้วกดมันก็จะเป็นเหมือนแบบ one time code อะไรอย่างเงี้ยรักษาความปลอดภัยห้องเราได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน ก็สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครแบบอยากได้ไซส์มินิน่ารักแต่ว่าแบ่งเป็นสัดส่วนดูมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเนี่ยห้องนี้แพนก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะแล้วก็สำหรับห้องตัวอย่างเนี่ยก็จะมีอีก 2 ห้องนะคะ ที่เขามีมาโชว์ใน Sales Gallery นะคะ เดี๋ยวแพนจะ insert ภาพให้ดูกันว่าแบบมีห้องประเภทไหนบ้างนะคะ
สำหรับห้องถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง one bedroom extra เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดีไซน์เขาก็จะมีความแตกต่างจากห้องที่แล้วนะคะ โดยที่แบบเข้ามาทางฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเจอกับโซนครัว มีบาร์นั่งกินข้าวเนาะ แล้วก็มีห้องรับแขกนะคะ เป็นโซนแบบนั่งดูทีวี โซนพักผ่อนนะคะ พอเข้ามาในส่วนของห้องนอนก็จะเจอกับห้องน้ำอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ใน โซนที่เป็นห้องนอนเนี่ยก็จะเป็น two bed นะคะ ก็คือเป็น 2 เตียงเล็ก แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากแบบปรับให้เป็นเตียงใหญ่ก็คือสามารถเอามาชิดกันได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีของโซนตู้เสื้อผ้าเนาะที่แบ่งสัดส่วนสำหรับ 2 คนแบบอย่างชัดเจนเลยนะคะ สำหรับห้องถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นห้อง one bedroom นะคะ ซึ่งเปิดเข้ามาด้านซ้ายก็จะเจอกับโซนครัวนะคะ คล้ายๆกับห้องอื่นๆที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ มีซิงค์ มีตัว shower box นะคะ ตกแต่งแบบ style มินิมอลเหมือนห้องอื่นๆที่ผ่านมานะคะพอเข้ามาด้านในก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นกับห้องนอนนะคะ ที่เขากั้นด้วยประตูกระจกเนาะ มันก็จะทำให้ห้องดูโปร่งแล้วก็โล่งมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็จะลดน้อยลงนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีโซนโต๊ะทำงานโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆ พร้อมกับตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ที่แขวนทีวีนะ ก็ห้องค่อนข้างน่ารักมาก แล้วก็เป็นขนาดที่แบบวางเตียงได้พอดีเลยนะคะ
ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับห้องตัวอย่างที่แพทนำมาฝากทุกคนกันในวันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากดูห้องตัวอย่างของจริง หรือว่าอยากแบบสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาที่ Sales Gallery ของ KAVE Salaya ได้เลยนะคะ เปิด map จากม.มหิดลได้เลยคือแบบใกล้มากๆ แล้วก็ทำเลดีมากๆนะคะสำหรับใครที่แบบจะมาอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบไปเรียนระยะห่างแค่แบบ 2 นาทีเองนะทุกคนแล้วก็เขาก็มีshuttle bus คอยรับส่ง เวลาแบบเราไปเรียนด้วยนะคะเหมาะสำหรับแบบนักศึกษามหิดลหรือว่าใครที่แบบเป็นคนทำงานอยู่แถวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมีเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะคะ ตัดผ่านแถวนี้เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อไปลงทุนปล่อยเช่าหรือว่าขายต่อในอนาคตเนี่ยก็เป็น option ที่ดี option หนึ่งเหมือนกันนะคะสำหรับตัวคอนโดที่นี่นะคะ มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ ในช่วงนี้แล้วก็สำหรับใครที่มาจากคลิปแพทนะคะ อยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทัก inbox มาหาแพทได้เลยนะแพทมีโค้ดพิเศษให้ลดเพิ่มไปถึง 30,000 บาทเลยนะทุกคนก็ถ้าใครสนใจสามารถเข้ามาดูกันได้นะคะ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์ที่ Line @KAVE Salaya เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ